อะไรบ้าง
มาแปรงฟันพ่อเอาแปรงฟันมา
เป็นผมไม่
ว้ายแปรงฟันมาแล้ว เออไม่แฮถ้าไม่แปรงก็ให้แม่ดูฟันก่อนเอาออกไปเอาออกไปอ่ะเอาออกไปขอดูฟันก่อนนะ ไหนไหน <laughs> ใครตด
นี่ฟันอยู่นี่
เออฟันอยู่นี่อ่ะ โอ้ยฟันขาวแม่แปรงให้ทุกวัน
เรา
นี่ฟันสวยนะคะ ฟันสวย ฟันขาวนะคะ โอเค
เจ๊
อานอนเลย
แบบเลย
หลับฝันดีนะ
นินเนนทำนินนทำ
หนึ่งสองสาม คืออะไรอ่ะแม่ไม่เข้าใจอ่ะ
นินนทำแม่
พ่อคืออะไรอ่ะแปลเร็ว
นินน
ไม่รู้
เจ๊แม่
อ้า
แม่ ไอ้เนี่ยนั่น
หนังหลุด
เนี่ย
อะไรเนี่ย
นี่ไง
หนังหลุด
มาทำได้ปะ
นี่ไง
เอาเลยตัดเล็บปะเอา
นี่ไง นี่ไง
ตัดเล็บอุ้ย ลื่นแล้วหกตัวเอง แล้วกรรไกรตัดเล็บลูกอยู่ไหนล่ะ
ผมได้ใส่พ่อ
อ๋อ
ตัดเล็บให้พ่อ
อ๋อแน่ใจเหรอ
อันนี้เป่า
อืม
เฮ้ยเฮ้ยตัดได้จริงเออเดี๋ยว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  เดี๋ยวมันจะเจ็บตอนลูกตัดนั่นแหละ
เอาไป ไหนแม่ดูดิเป็นยังไง
เป็นอะไร
ได้ไหม
ได้
อ่าได้เอาได้ก็ตัดไป
นี่เปล่าตรงนี้เปล่า
พ่อตรงนี้หรือเปล่า
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ทุกคนดูซิ
เนี่ย นี่อะไรอ่ะ
อะไร ขนจะแคล้ไงลูก
เด็ก เด็ก
ขนแหละเพื่อเต็ม
เต็ม
อ๋อเพื่อเต็ม
เต็ม
อุ้ยเต็มจริงด้วย
มันที่
พ่อตดแล้วลูก
มันที่มันที่ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อ่ะจุ๊บพ่อสิ จุ๊บพ่อสิ
ไม่ใช่หนอกนะคิวเบิล
โอ้มีสิวเปล่า มีเปล่าลูก
แม่คิว
สิว ไหนสิวอยู่ตรงไหนลูก
นี่คิวดูนี่
ไหน
คิวดูนี่
อูอันนี้พ่อบีบจนเลือดออกแล้ว
เห็น
อืม ทายาไป
เห็นปะ
ฮะ แม่ไหม
ทำแม่
รักพ่อไหม
ปะปู
รักย่าไหม
ดาดา
โอ้ย
กบะ
รักกงปะ
กอน
รักกงไหม
กอน
รักใครอีก
ดาดาบะ
รักย่าปะ
ดาดาดาบะ
รักย่าเหรอ
ดาดาไหน
ก็รักไปแล้วไง รักใครอีกคะ
ดาดา
เอาหัวเราะก่อน
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> เอาร้องไห้
อืมอืม เอ๊ะ
<laughs> อ่ะทำหน้าโกรธสิ โกรธ
บุมบุม
โกรธสิทำไง
บุ
ทำหน้าโกรธค่ะ <laughs> ทำอย่างนี้เหรอ
ไป
โอ้ยอย่างนี้เหรอ ร้องเพลงให้แม่ฟังก่อน ร้องเลย
กับกับกับเป็ดตะนนทน
ขอจุ๊บหน่อยนะ ขอจุ๊บ ขอจุ๊บหน่อย
พูดแล้วเว้ย
ที่ใส่สีอยู่ไหน เนี่ย เก็บ เล่นแล้วต้องช่วยกันเก็บก่อน บ๊ายบายค่ะ เอาจุ๊บพ่อก่อนนอน ปิดนอน ลูกบอกน่ะ ถึงเวลานอนแล้ว
อืม อืมท่านนี้
อีกข้างหนึ่งโอเค
นี่ข้าง
อีกข้างนะอืมนอนได้ยัง
ท่านนี้
อ๋อข้างนี้อ๋อโอเคโอเคมา
อืม
อืม
นั่นนี้
เอาข้างนี้อีกโอ้ย
ไม่กดเลย
ให้กอดเหรออืมเอาขาลงลูกกอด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 